สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หมอพาทุกคนมาอยู่ในงานคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวนะคะ พัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งครั้งที่ 2 นะคะ วันนี้หมอจะพาทุกคนมาดูว่าบรรยากาศแล้วก็กิจกรรมในงานมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวทุกคนไปดูด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอยู่ในภายในศูนย์ประชุมนะคะ ก็เป็นฮอลล์ใหญ่ของงานนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่บูธเล็กๆ จนถึงเวทีใหญ่นะคะ ที่จะมีคุณหมอมาเสวนาภาษาแพทย์แผนจีนนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันในฐานของกิจกรรมเปิดโลกสมุนไพรนะคะ แล้วก็อยู่กับพี่
พี่นัทครับผม
โอเค เดี๋ยวพี่นัทนะคะ จะพาเราดูว่ากิจกรรมในบูธของเปิดโลกสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เห็นตรงเนี้ยค่ะ น่าสนใจมากเลยเป็น อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นเห็ดหลินจือนะครับของแท้จากจีนเลยนะครับ
เมื่อกี้เห็นมี
อันนี้มีอายุหลายสิบปีแล้วครับผมใช่
เห็นคุณลุงท่านหนึ่งเขาถามว่า อันนี้คือของจริงหรือเปล่า
ใช่ของจริงเลยครับแต่เรามีการดูแลรักษาเพื่อใช้ในการจัดแสดงครับแต่ไม่ได้นำไปใช้ในทางยาแล้ว
อ๋อ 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 ก็คืออันนี้ไม่ได้ไว้จริงอะ
ใช่แต่เป็นของจริงแน่นอนใช่
ของจริงก็คือหน้าตาแบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับแต่อันนี้จะเป็นหลายดอกที่ซ้อนเชื่อมรวมกันนะครับ
อ๋อ ก็คือของจริงจะเป็น
ใช่จะมีอายุงานหลายสิบปีใช่ครับผม
อ๋อ ก็คือของจริงก็จะหน้าตาแบบนี้เลย
ของจริงใช่ครับผม
ใครที่ไม่เคยเห็นเห็ดหลินจือของจริงนะคะนี่นะคะ ในงานนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็มีตัวยาสมุนไพรอีกเยอะแยะเลย
ในส่วนตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับจะเปรียบเทียบระหว่างยานำเข้าจากจีนกับยาที่เราสามารถซื้อในตลาดประเทศไทย
อืม
คุณภาพจะต่างกันหรือว่าการใช้ในส่วนต่างๆอาจจะต่างกัน
อืม
นี่ต้องระมัดระวังในการซื้อยาแล้วก็การใช้ยาด้วยครับผมตรงนี้มาเรียนรู้กันได้นะครับ
อืม โอเค งี้พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่าแยกยังไงแบบเบื้องต้นสมมติเราไม่รู้เลย
โอเคได้ครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตังกุยนะครับตัวนี้ตังกุยจากนำเข้าจากประเทศจีนจากโรงงานที่เราได้รับรองมาตรฐานนะครับผมจะมีลักษณะตรงนี้ซึ่งเราใช้ตามลักษณะของเภสัชตำรับจีน
อืม อืม
จะเป็นลักษณะแผ่นเช่นนี้นะครับแต่ว่าในไทยครับบางครั้งเราจะพบว่ามีการอบกำมะถันซึ่งการแยกตัวความแตกต่างตรงนี้นะครับมันจะมีเมื่อเราดมกลิ่นนะครับมันจะมีกลิ่นเปรี้ยวอ่อนๆซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะของการกำมะถัน
อืมกลิ่นเปรี้ยวอ่อนๆใช่
ใช่ตรงนี้เรา ใช่เราสามารถแยกตรงนี้ได้ว่าบางร้านใช้อบกำมะถันเพื่อรักษาอายุการใช้งานของยา
อืม อ๋อ
หรือว่าป้องกันแมลงหรือราอย่างเงี้ยครับผม
อืมก็คือไม่สามารถดูจากสีใช่ไหมคะ
ใช่ ดูจากสีได้เบื้องต้นครับ
อ๋อแต่ว่าหลักๆก็คือ
ใช่แต่ว่าส่วนมากที่เราจะพบตังกุยก็คือในเรื่องของการกบอบกำมะถันมากกว่า
อืม
ใช่ ซึ่งกำมะถันเมื่อเราสะสมในร่างกายมากเกินไปก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีร่างกายจะขับออกไม่หมดเนาะ ใช่
กำมะถันนี้ต้มแล้วก็ไม่หายไปใช่ไหมคะอ๋อก็เลยต้องระวังกันนิดนึงนะคะก็คือให้ดมกลิ่นดูเนาะว่ามันจะเปรี้ยวอ่อนๆถ้าเกิดว่าเป็นของที่ผสมกำมะถันเนี่ยกินเยอะๆไม่ดีถึงแม้ว่าเราจะเอาไปต้มผ่านความร้อนก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะโอเค
ไม่หายใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ มีตัวไหนที่แบบเจอบ่อยๆอีกไหมคะที่มักจะมีปัญหา
ได้ครับเป็นตัวดอกคำฝอยก็ได้คนน่าจะรู้จักกันเนาะ
อืมดอกคำฝอยสีแดงๆของไทย
ใช่ ยาจีนจะชื่อว่าหงฮัวนะครับหรือคนไทยจะเรียกว่าดอกคำฝอยตัวนี้นะครับส่วนมากเราจะพบเรื่องของการสกัดสารสำคัญเพื่อนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นแล้วก็มาย้อมสีเพื่อนำมากลับมาจำหน่าย
อืม อืม อ๋อ
ใช่ครับผมตอนนี้เราก็จะเห็นได้ชัดว่าถ้ายังเป็นตัวนำเข้าอะครับผม ตัวดอกคำฝอยของเรายังมีสีแดงที่เป็นค่อนข้างอม ค้ำๆหน่อยครับผมแล้วก็เมื่อเราสัมผัสอะครับมันจะยังมีความชื้นหรือว่าความยังไม่เปราะไม่แห้งอะครับผม
อืม อืม
ใช่แต่ถ้าตัวนี้ก็จะมีสีมันจะสดเพราะมีการมาผ่านการย้อมสี หรือว่ามันจะมีความแห้งขึ้นเพราะว่ามีการโดนสกัดสารไปแล้ว ใช่เมื่อจับแล้วมันก็จะมีความกรอบ
อ๋อ อืม
อ่าใช่ครับผม
อ๋อมันจะลักษณะกรอบๆเหมือนแบบผ่านอบผ่านอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอืมอ๋ออันนี้จะนุ่มกว่าเนาะแต่ว่าถ้าสีสดเนี่ยก็มีโอกาสที่ว่าจะเป็นของที่ถูกใช้งานมาแล้วถูกไหมคะอ๋อ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่มีโอกาสเป็นแล้วเราก็มีการตรวจสอบได้เพิ่มเติมอีกครับผมจากดอกคำฝอยตัวนี้
อ๋อ มีวิธีการตรวจสอบเพิ่มเติมเดี๋ยวให้พี่เขาพาเราไปดูกันนะคะ อุ๊ยอันนี้ไม่เห็นมีของเก๊กฮวยด้วยเก๊กฮวยนี่คนเขากินกันเยอะก็มีวิธีการแยกของปลอมด้วยเหรอคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวทดสอบสารฟอกขาวซึ่งบางครั้งเราจะพบว่าเก๊กฮวยมีการ ใช้สารฟอกขาวเพื่อทำให้สีมันดูธรรมชาติ
อืม
ดูความน่ากิน
ก็คือ
ใช่
ฟอกขาวเพื่อให้มันน่ากิน
ใช่ครับผม
แต่ว่าอย่างนี้ถ้าเกิดเราดูภายนอกก็คือจะไม่เห็นเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้ว
ใช่ มันจะแยกยากใช่เพราะบางครั้งคำว่าสารฟอกขาวเราไม่ได้ใช้เฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นสีขาว
อ
ใช่ถ้าบางสีขาวเราอาจจะเห็นชัดอย่างเช่นถั่วงอกที่เขาใช้กันอะไรเงี้ยที่มีการสารฟอกขาวมันก็อาจจะเห็นเป็นขาวใสมากขึ้นใช่ไหมครับแต่บางครั้งถ้าใช้สำหรับยาจีนอ่ะใช้สารฟอกขาวแล้วมันอาจจะทำให้ช่วยในสีดูธรรมชาติมากขึ้น
ืม อืม อืมแล้วตัวสารนี้อันตรายไหมคะ
ใช่เมื่อ ตัวนี้เป็นชุดทดสอบที่องค์การเภสัชมีจำหน่าย ตัวทดสอบสารฟอกขาว
อ๋อ
ใช่ก็คือเราลองทดสอบดูแล้วว่าถ้าเป็นยาของเราอะครับผมถ้าสมมติว่าใช้สารละลายหยดลงไปแล้ว สีของสารละลายเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนหรือสีเขียวก็คือไม่มีสาร แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเทาหรือสีดำก็คือมีสารฟอกขาว
อืม อ๋อแล้วอย่างสีเขียวแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็ไม่มีเหมือนก็คือเป็นสีฟ้าอ่อนหรือสีเขียวจะไม่มีสารฟอกขาว
อ๋อฟ้าอ่อนหรือสีเขียวจะไม่มีแต่ถ้าเป็นออกสีดำหรือสีเทาก็คือแปลว่าสารนี้มีความผิดปกติก็คือหาซื้อได้ตัวทดสอบนี้เอาไปทดสอบเสร็จเอาไปต้มกินต่อไม่ได้ถูกไหมคะโอเคโอเค
ใช่ครับผม ใช่ อ๋อใช่ใช่ได้ เราต้องทิ้งครับผม
อืมได้ค่ะก็คือถ้าเกิดใครอันนี้เหมาะกับใช้กับตัวสมุนไพรตัวไหนบ้างหรือว่าใช้ได้กับ
จริงๆถ้าสงสัยว่ามีสามารถใช้ได้ทุกตัวเลยครับผมจะเป็นอาหารเครื่องดื่มหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางยาก็ได้ยาสมุนไพรก็ได้
อ๋อ อื ม อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคโอเคก็คือตัวมีตัวสารฟอกขาวขายนะคะตามองค์กรเภสัชภา
ตัว ใช่ใช่ตัวทดสอบสารฟอกขาวใช่
ก็ ใครที่ทานสมุนไพรจีนบ่อยๆแล้วก็ไปซื้อเอาตามตลาดหรือว่าร้านขายยาถ้าอยากรู้ว่ามีสารฟอกขาวไหมก็อาจจะหาซื้อตัวสารนี้ไปลองทดสอบดูก็แค่หยดลงไปในสมุนไพรเลยเนาะแล้วก็ดูการเปลี่ยนสีโอเคได้ค่ะแล้วก็มีตัวนี้เมื่อกี้พี่เขาเล่าให้เราฟังตัวของดอกคำฝอย
ใช่ครับผม ตรงนี้เราสามารถทดสอบโดยการแช่ในน้ำร้อนได้ครับผมถ้าเป็นตัวหงหัวที่ยังไม่โดนสกัดนะครับที่เป็นคุณภาพดีนะครับเมื่อแช่น้ำไปแล้วนะครับสีของสารละลายจะเป็นสีเหลืองทองนะครับผม
อืม
แล้วก็ตัวของหงหัวหรือดอกคำฝอยเองครับยังคงรูปอยู่ไม่แตกหรือว่าไม่บางไม่ดูดซับน้ำลงไป ใช่ก็คือจะเห็นเหมือนลอยอยู่ด้านบนซะมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็คือจะมีรอยอยู่ข้างบนด้วย
ใช่ครับผม
สีก็จะออกเหลืองทอง
ใช่แต่ถ้าเป็นตัวที่โดนสกัดสารหรือย้อมสีไปแล้วเมื่อเรา
แต่ถ้าของ
เติมน้ำร้อนลงไปหรือแช่น้ำร้อนปุ๊บยามันจะลงมาดูด้านล่างได้เลย
อืม
แล้วสีมันจะกลายเป็นสีขาว
อ๋
นะครับ
อ
แล้วสีของสารละลายก็จะออกส้มหรือว่าแดงตามที่โดนย้อมมา
อ๋อ
ใช่
ก็คือถ้าตามที่เข้าใจก็คือถ้าดอกคำฝอยปกติเนี่ยมันก็จะมีสีแบบออกคล้ำๆหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่า มันถูกเอาไปใช้งานมาหรือยังเราก็อาจจะเอาไปแค่แช่น้ำร้อนวิธีการง่ายมากแช่น้ำร้อนลักษณะสังเกตก็คือน้ำจะต้องเป็นสีเหลืองทองแล้วก็ดอกคำฝอยเนี่ยมันจะต้องยังมีความเป็นสีอยู่บ้างไม่แบบไม่เป็นขาวหมดแล้วก็มีบางดอกที่ควรจะลอยอยู่ข้างบนไม่ได้จมลงไปหมดเนาะ
ใช่
ก็คืออันเนี้ยเหมือนที่พี่เขาบอกก็คือว่ามันต้องระวังนิดนึงเพราะว่าดอกคำฝอยเนี่ยคนเขาจะนิยมเอาไปสกัดสารสำคัญออกไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ทำครีมทำความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอตัวที่เอามาขายก็คือพอเขาสกัดสารออกไปสีมันก็จะเพี้ยนเนาะเขาก็เลยไปย้อมสี
ใช่ ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้พอย้อมเป็นสีส้มมาก็เอามาหลอกขายเราเพราะงั้นเวลาเราไปต้มกินก็จะไม่ค่อยมีสรรพคุณแล้วถูกต้อง
ใช่ครับผม ใช่อาจจะไม่เหลือสรรพคุณแล้วแล้วแถมยังได้สารเคมีที่เป็นของการย้อมสีเข้าสู่ร่างกายด้วย
อ่า อ๋อ ก็คืออันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่ว่ากินยาแล้วไม่มีประโยชน์มันจะได้สารเคมีไม่ดีเข้าไปด้วยโอเคได้ค่ะวันนี้ก็ได้กิจเขาเรียกอะไรความรู้ดีๆจากบูธของเปิดโลกสมุนไพรจีนวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
ใช่ ครับผม ครับผม ครับ เข้ามาร่วมชมกันได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจมาร่วมกิจกรรมก็มาที่บูธนี้ได้นะคะ
ครับผม